โตโต้ธนเดชโอภาสธัญกรค่ะ
ครับผม
คุณโตโต้ค่ะ มาแล้วนะคะ
ขอเรียนเชิญคุณโตโต้
เมื่อกี้ ใช
ครับผม
่ เป็นอย่างต้องถามคุณโตโต้เลยว่าคุณโตโต้ได้ที่หนึ่งของอะไรนะคะ
ตอนนี้นะฮะอยากจะฟังเสียงคุณโตโต้มากนะฮะเสียงเพราะมาก
อยากจะฟังเสียงใช่อยากจะฟังเสียงนี่เดี๋ยวดิฉันตอนที่เขาเดินกลับมาเดี๋ยวฉันจะไปสัมภาษณ์กรุบๆเบาๆ
ครับ คุณระวังโดนตกนะครับ
<laughs> ไม่ฉันจะไปสัมภาษณ์ให้เขาแนะนำตัวนิดนึงเพราะว่าเขาก็เป็นคนดังอีกหนึ่งคน
คุณโดนตกแน่ๆครับ มากครับ
พอดีว่าดิฉันยังไม่ได้แนะนำในส่วนของ ความเป็นมาของเขาให้เขาแนะนำตัวเองนิดนึงนะคะคุณโตโต้ขอพื้นที่เล็กน้อยค่ะแนะนำตัวเองนิดนึงนะคะ
อ่า อ่ะเชิญ
สวัสดีครับผมโตโต้ธนเดชนะครับศิลปินนักแสดงจากทางช่องวัน 31 นะครับหรือว่าจากละครซิ่นลายโซ่นะครับผม ก็อาจจะเห็นผ่านหูผ่านตามาบ้างนะครับตั้งแต่รายการ The Golden Song นะครับวันนี้ก็ดีใจมากๆที่ ได้รับเกียรตินะครับมารับรางวัล CEO Number One Awards นะครับต้องขอบคุณนะครับหม่อมหลวงนะครับแล้วก็ขอบคุณ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับแล้วก็แสดงความยินดีไปถึง CEO ทุกๆท่านที่ ได้รับรางวัลในวันนี้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะคุณโตโต้เป็นงานมากเลยนะคะ <laughs> วันนี้ก็พูดได้ดีมากๆเลยก็จริงๆค่ะเป็นรางวัลอันทรงเกียรติจริงๆนะคะสำหรับโล่ของเราในทุกๆสีเลยนะคะ